เปิ้ลมาตัดผมนะคะ ในรอบรู้สึกว่าจะเกือบสิบปีไม่ได้ตัดผมเนาะหกหกปีอ่ะหกปีไม่ได้ตัดผม จะตัดแล้วนะ อ้ายเสียดายผมมากเลยอ่ะ โอเค สระผมนะคะ คือเขาจะตัดพอผมเปิ้ลยาวยืนตัดใช่ไหม ตัดออกแล้วก็สระผมแล้วก็จะไปเล็มให้มันเท่ากัน อ้ายสิบปีไม่ได้ตัดผม
Is good me.
เสียดายผมมากค่ะ อยากจะร้องไห้ แต่ต้องตัดเพราะมันร่วงมากเลย
Euh, l'autre côté,
กำซะกอม
comme ça. Good. <laughs>
<laughs>
Très bien.
คือผมยาวมาก เนาะคือจะต้องแบบนั่งไม่ได้อะจะต้องยืนค่ะ
Très, très bien.
นี่ตัดออกไปแล้วประมาณ
Comment on est, comment on est, is comment, is comment.
เยอะ เลย แต่ก็ ยังยาว
<laughs> C'est bon,
<laughs> เซบง
c'est bon, c'est bon, c'est bon.
สั้นแล้ว ตอนนี้สั้นแล้วประมาณสายเสื้อในค่ะ สบายเลย รู้สึกเบาหัวค่ะ เพราะว่าผมยาวมาก พอตัดออกเยอะก็รู้สึกเบาหัวนิดนึง เบาหัวและสบายหัวมากเลยนะ ประมาณนี้นะคะผม เป็นไงคะ สวยไหม สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะผม
Non, non.
ม้วนโลให้ด้วยนะคะ โลแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้บอกนะคะ รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วค่ะ ทำให้เอง Oui, moi, il aime beaucoup comme ça. For for that, I want to make a color and uh, comme ça, c'est joli the color.
อ่า เป็นธรรมชาติ ตอนนี้ผมมีวอลลุ่มค่ะ สวยเนาะ <laughs> ชมตัวเอง ก็ได้อยู่ รู้สึกสบายหัวมากเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกสบายหัวมาก เพราะเมื่อก่อนมันยาวเกินแล้วแล้วมันก็หนัก แต่ตอนนี้สบายมาก ดิฉันตัดผมนะคะ วันนี้เปิ้ลตัดผมนะคะ ราคาเงินไทยนะคะ สามพันหกนะคะ ตัดผมอย่างเดียวค่ะ ตัดตรงแล้วก็สระผมค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ไดร์หนีบแล้วก็ทำอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เซตผม เสร็จแล้ว นะคะ
Pas beau, tout beau.
ตอนนี้คือช่างออกแบบ ให้ตอนแรกเปิ้ลจะ
Ah ouais, ça fait dix ans qu'elle les a pas dix ans.
ตัดออกนิดเดียวนะ เปิ้ลจะตัดออกนิดเดียวแต่เขาบอกว่าไม่ไม่ผมนั้นมันเสียแล้ว
dix ans?
ตัดออกเยอะๆเลยเอาประมาณนี้กำลังสวยเนี่ยค่ะ
Non, elle est bien. Putain, elle va, elle a
อันนี้กำลังสวย ดูผม
<laughs> Non,
คิดถึงมากเลยอ่ะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like.